Logitech ต้องเข้าเป็นสปอนเซอร์แล้วอย่างงี้
คราวหลังคราวหลังก็เปลี่ยนดีจากจากทุบของเป็นทุบหมอยอ่ะ
<laughs>
ตำอ่ะจัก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 
แจว
ได้ stream ไม่ได้เหรอ
ย้อน
เจ๋งว่า stream ไปด้วยเล่นไปด้วยแล้วบุกแรง
กูก็อยากจะ stream นะอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคนที่ทำงานเห็น
เอ้า
เออ
ไอ้เฮียนี่ไปทำงานว่ะ
ไม่ได้งานอ๋อมึงมีเฟซคนนี้ทำงาน
เล่นยังไง
นี่
ทีมก็กากกว่าเดิมอีก
<laughs> คนคนก็มาดูไอ้นี่แรมไอ้นี่ทำไรอ่ะ
<laughs> เราเน้นคอนเทนต์มา
เล่นคอนเทนต์ไม่ฆ่าคนอยู่เป็นหมออะ
เออใช่ พี่อยู่ไหนกัน เราทีมอะไรวะเนี่ยบุกได้ปะ
การ
กันดิ
เออกันใช่ป่ะ
เฮ้ยเกมเดียวกันเนี่ย
การการ
<laughs> นั่นกูออกมาทำไม
มาถึงแล้วไปเกมแล้วเหรอ เฮ้ยสไนสไนสไน
เห็นใครเอ้ยเห็นใครเลยครับหมอ
นี่ไง ยิงจากขวามือมั้ง แหวะ มาแล้ว
โอ้โอ้โหบาทก็โชว์โง่เลย
<laughs>
ไอ้ยี่มันนอนเนี่ยยิงไม่โดน
เล็กยอดคนดูแล้วหน่อย
<laughs> ไม่มีใครดู ทำเอาคอนเทนต์ไม่ใช่
ไอ้เฮียนี่มันนอนอยู่
ใช่มาบทผู้หญิงหัวแดงอ่ะ
เออ
ไม่รู้กูโดนอะไร
แล้วน้องก็บอกว่าพี่กากจังเลยครับพี่
เออโดน sniper ยิง สอนเล่นหน่อย
<laughs> สอนเล่นเหรอ
ให้เข้ากลาง
มอบอย่างเดียวเลยครับ
ผมยังไม่ได้ยิงสักตัวเลย
<laughs> วันนี้มา stream นะครับวิธีไม่ยิงสักตัว
<laughs>
นี่คนด้วยเหรอ
ไอ้แคปของเราดีเลยปะ
อืม delay อยู่ stream delay
ไม่ใช่ไม่
ไม่ไม่ในเกม
ช่วงนี้ช่วงนี้เซิร์ฟเน่าครับ
ในเกม ไม่นะ
โอ้ยเน่ามาก
ของพี่สองคนแม่งดีเลยยิงไม่ไม่ตาย
เออ ตัวระเบิด
โอ้ย
นี่
โอ้
ทำไมเราไก่อย่างวะ
เฮ้ยอย่าใช้คำว่าเราดิ
อ๋อโอเค
ไม่มีกำลังใจ <laughs>
ชื่อ นี้
You're lucky to have me.
The enemy has taken objective Alpha.
Do something while it lasts.
ขับรถไปแล้ว โอ้ย sniper อีกแล้ว
เหี้ยใครวะเฮ้ยยิน ใครวะ อยู่ตรงข้ามยินเต็มเลย
ตัดรถถัง
โอ้รถถังวิ่งบนเลย
มันเล่นยังไงวะเนี่ย
<laughs> หาวิธีเล่น
เอาอีกแล้วเหรอ
โอ้ยโดน sniper อีก
ไอ้แคปยังไม่ได้ยิงนี่หว่า
ไม่เจอคนเลย
แล้วเล่นเกมเดียวเปล่า
เอ๊ะ ไอ้แคปบอกเจอแต่กระสุนนะพี่ไม่เห็นหน้าคนเลย
วิ่งมาล่วงเดียวเลยวะ
อยู่บนนั้นนะ
รถถังเอรถจี๊ป
โอ้โหรถเหยียบตาย
เอ้ย
ไม่ทันแล้วโดนยึดละ
You won't see that bullet back end. Form new defensive lines and keep the enemy out.
ไม่ได้
ไม่ครับรถ
ยิงมาจากไหนไว้สัตว์หาไม่เจอ
โอ้ยโห รถถัง
Take a strong dose.
แคปอยู่ข้างหลังแคปหันไปหันไป
ใคร
Bite the bullet. You'll be fine.
คนอย่างเงี้ย
Enemy is attacking objective Bravo one.
โอ้ย sniper
ไหน โอ้โห ตึกอ่ะ โอ้รถถังมาละ
โอ้ไอ้สัตว์รถถังมาที่เป็นรถถังจริงๆ
โอ้โห
รถจริงเลยเนี่ย
ไม่มีคนเล่นหมอเลย
โอ้มีสไนไกลจัง
เฮ้ยโดนยิงที่ไหนอะเนี่ย
มันอยู่ข้างหลังแก๊ปมันตานอยู่
ถังจอดอยู่มุมมุมบนเนี่ยที่เดิมเลย
โอ้ย
เฮ้ย โอ้
มันอยู่ข้างนอกอะ
ได้ โดดอยู่ละ
เฮ้ยมันกิ้งได้ด้วยโคตรเท่เลยอ่ะมันกิ้งยังไงอ่ะ
ผู้หญิงอะเหรอ
ตัวใหม่
เฮ้ยหัวแดงอ่ะ
skill มัน
อ๋อ skill อ่ะ
ถ้าลักกิ้งต่อได้ด้วย
โคตรเฟี้ยวอ่ะนาตาชา
ตัวเหนียว
บีมโดน
Be advised,
โดนแล้วโดนแล้ว
troops are attacking objective Bravo two.
โดนอะไร ก็ไม่ได้เลย ฝั่งฝั่งเราไม่ไม่ เข้ามา
Allied forces are attacking objective Bravo one. They sustained minimal losses. We need
โอ้โห
sector.
นอนยิง อยู่กันเยอะเลยเหรอ สี่ห้าตัวนะ
ใครวะเขาโดนใครยิงนี่ ใครโอ้โห โดนไกลมาก อ่าแล้วรถมันเข้ามาแล้ว
เจสมึงจะผูกเชือกไว้ด้วยเหรอ
โอ้ยเหี้ย
ฮะ โอ้โห
เคยรถถังมันจ่อยิงอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้ย
สลบทีเดียวตาย อะไรวะ
โอ้ย <laughs> จ่อแบบนี้เลยเหรอพี่
<laughs>
แตกแล้วแตกแล้ว
อยู่บนหลังคาเต็มเลยอ่ะ
อืม
Enemy troops are attacking objective Bravo two.
ตัวเลยวะ
โอ้กูเพิ่งเกิดใจร้าย
โอ้โหชนตาย
คนใจร้ายคนใจร้าย
Allied forces are engaging at objective Bravo one.
กลัวไม่ได้เห็นรถปิดบ้านไอ้สัตว์
โอ้มันนอนนอนนอนเหนียวอ่ะเรียกได้ว่าเหนียวเลย
โอ้
อยู่บนนั้นเหรอ
เต็มเลยครับลูกพี่อ่านทำได้
โอ้โหหลังเข้า
อีกแค่ร้อยกว่าตัวเองอ่าน
โอ้เอ้าเราเป็นฝ่ายกันใช่ไหม
ใช่
เอ่อ เจ บี สองก็ยังไม่โดดอ่ะ
กำลังมันเข้าเข้าเข้าออกอยู่
เฮ้ยตายของของของ
The enemy forces are down to half. This sector will be ours.
มันมีตัวที่มันวิ่งอยู่บนหลังคาวิ่งไปวิ่งมาดีมากจ้ะเอ้ยอ่านบีสองจะหลุดแล้วอ้าวเฮียเพิ่งเกิด
โอ้โหวิ่งค่อนข้างจากเนี่ยขนาดวิ่งนอก
โอ้เหี้ยอะไรวะ
โอ้โอ้โอ้เพิ่งเกิดครับพี่น้อง
โอ้โหมาเต็มเลยหลังคา
มองไม่เห็นเลย
โอ้หลังคาอยากได้ขึ้นไปเชียว
ไงใหญ่
เยอะเหรอ
โอ้โหไม่ไม่ใช่บ้านหลังนี่มันไม่ใช่หลังคาบ้านเรา
Allied forces are clearing objective Bravo one.
โอ้ยโอ้เชี่ยเลยโดน
โอ้โหยิงเกี่ยวหัวเลยว่ะ เฮ้ยรถถังยิงอัดงี้เลยเหรอน่าเกลียดอ่ะ
ร้อยกว่าตัว บีสองเข้ามาแล้วบีสองเข้ามาแล้วอยู่ล่างก็มี
เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลยพี่ตาย
โอ้โดนช็อตโอ้โห ช็อตตาย
อย่ายิงผมเลยครับพี่
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo two.
อันนี้แม่งเหมือนแบบมันมาทุกทิศทุกทางเลยว่ะอ่ะ
อืมอืม
<laughs> กูกูไม่รู้จะยืนตรงไหนที่ไม่โดนยิงอ่ะ
Roger that.
กูไม่ได้หลบไปไหนเลยเนี่ย
โดนแล้วโดนแล้ว
รถถังเข้ามา
แล้ว ร้อยกว่าตัวเอง
โอ้โห
รีบขึ้นหน่อย
ไอ้มันปืนไวจังวะ
นี่ไงระเบิดรถถังแล้วไอ้รถเกาะแล้ว เข้ามาเลย
ระวังแล้วครับพี่
เข้ามาเข้ามา โอ้โห
โอ๊ยไม่ทันแล้วว่าไม่ทันแล้วว่าไม่ทันแล้ว เรียบร้อยเอ้ยเอ้ยฝืนว่ะ
อืม อืมฟรี
ฝืนอยู่
ฝืนอยู่ฝืนอยู่
ยังฝืนอยู่ใครวะ ยิงโดนจากไหนอ่ะ
คิดอยู่อยู่บนหลังคา
ดูก็ไม่รู้
มี ครับพี่พวกพี่รีบเกิดเกิดกันมาช่วยผมหน่อยครับพี่
The enemy is severely depleted. Continue to attack and secure this sector.
โอ้โห รถถังเข้ามาแล้ว
เออ
จบแล้วเพื่อนไม่ทันแล้ว
ถัง
รถถังยืนแล้ว
โอ้ กูออกไปไม่ได้
เข้ามาขนาดนี้เอาไป
World.
มันโคตรเหนือไอ้เหี้ยเข้ามาได้ยังไงเนี่ย แอบตุ๋ยแม่งเลยไปละ
ไอ้เหี้ย มาแบบว่าทุกทิศทุกทาง
เอาไปเลย
This is our last defense.
อ้าว
We must hold it.
หลอนไอ้เหี้ยมึงดูมันเอากูมาเกิดที่เกิดแรกเฉยเลย
เออ
แล้วก็ตายซะไอ้เวร
มึงไปวางเกิดไอ้มีคนไปวางเกิด
ไม่นะ มันเป็นเขตแดงอะมันไม่มีคนวาง แต่ทำไมกูถึงว้าไปเกิดตรงนั้นได้ไงวะ
เฮ้ย โดนตัวนอน ร้อยกว่าตัว
The enemy is more than halfway depleted. Keep guarding the sector.
แอปปุ่มตรงนั้นได้แบบวิคุมหน้าประตู
เฮ้ย หามุมยิงได้
อ๋อ
Be advised, enemy troops are attacking objective Charlie two.
โอ้โหเป็นมุมนี้หมดแล้วว่ะ
อยู่ตรงแคปเหรอ โอ้ย เข้าหลังอยู่หลังบ้านแคปอยู่หลังแล้วบ้าง เออ ก็ตึงก็ตึง
มันหายิงทุกมุมเลยว่ะ มันแบบ
อืม
แบ่งหน้าที่กันดีจังเลย
There's nowhere to retreat to. Do not let this sector fall.
ว่าเรา ดัก
อีเราเล่นมุมอร่อยเราดีกว่าอุ้ยอีหนึ่งล่างมึงอยู่ข้างล่างใต้เท้าใต้เท้า
วิ่งหนีกูอ่าน
เดี๋ยววิ่งตามรอรอซื้อ
วิ่งตาม
หลัก
เข้ามาแล้ว
ยอมยอมเนี่ยโหดจริงโหดจริง
ไม่ไม่ยอม
ว่ะ
อืมดีเลยเลยอ่ะพี่อ่ะ
รถถังแตกแล้วอ่ะ
ปืนอะไรปืนไม่ได้วะ คิว บี ปืนอะไรวะเนี่ย โหดมาก ร้อยแปดตัว
โอ้
โอ้โหรถถังมันยิงทะลุเข้ามาได้ไงอ่ะ
Be advised,
ดักเลยอ่ะ
enemy troops
แม่งบาสุก้า
อ๋อรถถังมันเปิดมันเปิดกำแพงไปแล้วอ่ะ อุ้ยแหลก
There's nowhere to retreat to. Do not let this sector fall.
ต้องไปยึดที่หนึ่งไว้ก่อน ซี สองอ่ะกูว่าไปล้าง ซี สองไว้ด้วย
At all costs.
โอ้หลังเข้าเต็ม
Forces at low capacity.
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปล้าง ซี สองไว้
Roger that. Artillery barrage incoming. This is our last
ไอ้เหี้ยมันขับรถเข้ามาแล้วอ่าน
All you've got.
ซี สองโดนมาแล้ว
เดี๋ยวสิ้นหวังจัด
Allied forces are taking objective Charlie two.
ก็
Reinforce fire support. Smoke screen incoming.
มันมีตัวบนหลังคานะอ่ะ มุมแม่งดีจัด
ไปแล้วไปแล้ว
นิดเดียวอย่างซ้ายเข้า
เออ
Strategic beacon deployed.
แป๊บแป๊บ
Much obliged.
โอ้สไนอีกห้าสิบตัวเองเพื่อน เนี่ยเนี่ยไปไปปล่อยซีหนึ่งไปซีสองไปซีสอง
Enemy is faltering.
ครับ
ทีหนึ่งโดนแล้วมั้งนี่
อืมโดนแล้วโดนแล้วอยู่ซีสองมาเอาหลังซีสองไว้ก่อน
There's nowhere to
โอ้กระตุกอะ
Do not let this sector fall.
Artillery barrage ready.
Allied forces have taken objective Charlie two. Ready to fight back.
อีกสี่สิบตัวอ่านทำได้
เอาช่วยกันสิเพื่อนๆอ้าวทำไม่ได้แล้ว
Hold on. Don't mess up again.
Roger that.
ไม่ใช่เสียงเราหรอก
Artillery barrage incoming.
ใคร ใคร
นี่
นี่ไง
Screen incoming.
ผมรอดอ่ะผมรอด
ออก
ที่
เฮ้ยเสียงว่ารอดได้ไงวะ
This is the
ผมกระโดดออกมาข้างล่างไง
Hold it at all
โอ้ยกินมีคนวาง
แต่ผมกลับมาโดนยิงตายอยู่ดี
ต้องรีบเข้า แล้ว
Smoke barrage ready.
เอ้ยรีบเข้าหน่อยยี่สิบตัวเอง หลุดไอ้สัตว์หลุดอีกแล้วหลุดอีกแล้ว มีคนวันเกิดแล้ว
Clear the area!
Strategic beacon deployed. Guided missiles launched.
Strategic beacon ready to deploy.
Request beacon at this position.
Artillery barrage ready.
โอ้รถถัง
ไม่ตายผม
โอ้ยหลุด
เรา
สี่ตัวสี่ตัวอย่าให้หลุดยังมีที่หนึ่งอยู่สองตัวชนะไปเพื่อนสวย
Repelled the enemy's offense and secured the sector.
ดีนะลูกสุดท้ายของเราอ่ะ
สวยสัตว์
แต่ว่า เธอมาได้ทันเวลาพอดีอย่างนัดกันไว้
โอ้ถ้าแคปโดนแบบรอบนั้นที่เราโดนเจ็ดลูกติดอะรู้เรื่อง
รอบนั้นแคปเล่นด้วยปะ
ไม่ได้เล่น
<laughs> อย่างนี้อะไร
เจ็ดลูกติดอ่ะขี้เกียจเล่นเลย เฮ้ยเขาก็ยังทำคะแนนได้สวยอยู่
ก็ที่ยึดมันก็อันนี้อยู่ ที่ยึดจนยึดไม่ได้
ใช่
ต่อหรือไปแล้วนะเฮียครับพี่
เฮีย
กูอ่ะกูกูไปแล้วตากูอ่ะกูเจ็บตามากเลย
โอเคโอเค งั้นก็แยกย้ายครับวลาตา
เออพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็น่าจะเล่น
ยาก